วันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะเชีย <laughs> อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะกับข้าวสุกายนะจ๊ะพี่น้อง แกงหนึ่งหม้อนะจ๊ะเราแกงกันแล้วนะจ๊ะตำน้ำพริกใส่นะจ๊ะแล้วก็เห็นไหมจ๊ะหนึ่งหม้อนะคะนี่เห็นไหมมันเป็นซุปนะจ๊ะใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่งนะจ๊ะคล้ายๆแกงเปลือนะจ๊ะเดี๋ยวตักให้ดูนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะจะตักให้ดูนะจ๊ะก็เดี๋ยวอุ่นแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสุกายก็ต้มไข่นะคะวันละสิบฟองนะจ๊ะเห็นไหมคะนี่ค่ะพี่น้องขาเขาบอกให้ทานไข่วันละสองลูกถึงสามลูกตอนเช้านะจ๊ะแล้วก็กล้วยหอมนะจ๊ะทุกวันนะจ๊ะเราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าทุกวันทุกวันนะคะดื่มน้ำตอนเช้าเลยนะคะลิตรหนึ่งก็ได้นะคะห้าแก้วก็ได้นะคะ แต่อย่าให้ต่ำกว่าห้าแก้วนะจ๊ะแต่จริงๆแล้วสามแก้วก็ดีนะจ๊ะถ้าไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> พี่น้องจ๋านะจ๊ะอืมวะ <laughs> นะคะเราต้องดื่มเราต้องทำนะจ๊ะอย่าอ่าถ้าเราไม่ทำอ่ะไม่มีใครช่วยเราได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเราต้องทำเองนะจ๊ะคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas นะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมีความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสูงพุ่งยิ่งขึ้นไปพุ่งยิ่งขึ้นไปพุ่งยิ่งขึ้นไปอย่าได้ลงมานะคะให้ร่ำรวยกันไปเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะทุกท่านเลยนะคะทุกท่านเลยไก่แสนขึ้นนี่นะคะดูสิจ๊ะทานองุ่นไปนะจ๊ะคุณแกงกันนะจ๊ะตอนสุกายทำสุกายไม่ได้บอกว่ามีใส่อะไรมั่งเดี๋ยวจะบอกนะจ๊ะใส่แครอทนะจ๊ะพริกนะคะตำนะคะแล้วก็ถั่วฝักยาวนะจ๊ะก็ถั่วสีดำนี่นะจ๊ะมันมาในถุงแล้วก็ข้าวโพดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าข้าวโพดแล้วก็ก็จะมีต้นหอมนะจ๊ะต้นหอมด้วยนะจ๊ะต้นหอมเล็กๆนะจ๊ะหั่นลงไปนะจ๊ะแล้วก็ถั่วลันเตานะจ๊ะพี่น้องจ๋าตักให้ดูถั่วลันเตานะจ๊ะแป๊บนึงนะคะถั่วลันเตาหายค่ะแครอทสวยงามนะจ๊ะเราต้องต้องบำรุงปรุงไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแครอทนี่ต้องไม่ลืมนะจ๊ะนะคะทานเป็นซุปนะจ๊ะพี่น้องจ๋าทานเป็นซุปนะคะทุกอย่างเลยนะจ๊ะเดี๋ยวไม่ค่อยร้อนเทลงไปก่อนไม่ร้อนเลยนะจ๊ะพี่น้อง มาทาน ซุปกับสกายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเราจะต้องหุ่นงามนะจ๊ะ หุ่นสวยนะคะ หุ่นสวยนะคะหุ่นสวยนะคะ นะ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  นะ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  ไม่ ไม่เห็นหุ่นนั้นงดงามต้องหันมาทางนี้นิดนึงนะคะทางนี้จะได้เห็นหุ่นนั้นงดงามของดิฉันนะคะ ปีใหม่ก็อ่ะก็เต้นยังไงวะด้วยกัน เห็นแต่การ์ตูนมันเต้นนะ มองมองไปวันหนึ่งนะจ๊ะอย่าคิดมากนะจ๊ะพี่น้อง คนเรานะจ๊ะ ไม่มีมันไม่รู้วันนี้พรุ่งนี้จะตาย ไม่รู้จะเสียชีวิตวันไหนนะจ๊ะก็อย่าไปซีเรียสนะจ๊ะพี่น้องค่ะ สนุกสนานไปนะจ๊ะ ออกกำลังกายทุกวันนะจ๊ะ จะได้แข็งแรงนะจ๊ะ นะคะ แข็งหรือไม่แข็งก็รู้เองนะจ๊ะ ทำงานไหวก็ไหวไม่ไหวก็เหนื่อย เหนื่อยก็หมดแรงนะจ๊ะ นั่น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  นั่น ออกกำลังกายไปนะจ๊ะก็เต้น ทำให้ตัวเองสดชื่นไปนะจ๊ะ ตัวกลมเป็น ตัวกลมเลยนะคะ นะคะ ไม่เคยนี่เลยนะจ๊ะ แต่ก่อนเนี่ยค่ะน้ำหนักแค่สี่สิบห้านะจ๊ะสี่สิบห้าสี่สิบสามนะจ๊ะจะไปให้เลือดก็ไม่กล้าไปให้นะจ๊ะเพราะว่าน้ำหนักไม่ถึงนะคะสี่สิบห้าใช่ไหมก็สี่สิบสามสี่สิบสามอยู่นั่นน่ะ กินกันแล้วอะไรกันแล้วก็ไม่อ้วนเดี๋ยวนี้นะคะไม่กินอะไรก็อ้วนค่ะ ทำงานไหนแค่ไหนก็อ้วนนะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ เดี๋ยวซุปที่ฉันจะนี่หรือยังจ๊ะเดี๋ยวไปทานซุปกันนะจ๊ะ ต้องออกทุกวันนะจ๊ะมันได้ลด มันเด็กอะค่ะวิ่งกระแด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 งกระดงกระดงกระแดงกระแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูซุปสุกายนะจ๊ะว่า รับประทานได้หรือยังนะจ๊ะพี่น้อง ก็ไปครัวกันเลยนะจ๊ะ มาที่ครัวกันเลยนะจ๊ะ อืมอืม อืมอืมอืม นะคะ อ๋อยังไม่นั่นเลย ให้มันเดือดแรงๆนิดนึงนะจ๊ะ เราก็มาทานซุปกันนะจ๊ะ เช้าทำเมื่อเช้าเมื่อเช้าทานกล้วยเออไข่ไปนะคะ แต่ไม่ได้กล้วยนะจ๊ะเดี๋ยวต้องทานกล้วยด้วยนะจ๊ะพี่น้อง นะคะเพื่อสุขภาพนะคะต้องมีผักเยอะๆนะจ๊ะผักผลไม้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ต้องทานนะจ๊ะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ ไม่ร้อนมากนะคะเดี๋ยวจะต้องเป่าอีก <laughs> นะคะเมื่อกี้บอกเลยนะจ๊ะว่าในซุปใส่อะไรบ้างนะจ๊ะ นะคะ คือมันก็มีประโยชน์มากมายนะคะพี่น้อง ทานของที่มีประโยชน์นะพออายุสักเลอเอ่อสิบแปดนะคะ ตั้งแต่หนึ่งขวบถึงสิบแปดขวบอย่างดิฉันนะคะต้องทานของนิ่มๆแล้วนะจ๊ะพี่น้อง อย่าไปทานของแข็งๆนะจ๊ะเดี๋ยวฟันจ๋าเหงือกลาก่อนนะจ๊ะเหงือกจ๋าฟันลาก่อนนะคะ <laughs> เหงือกจ๋าเหงือกจ๋าฟันลาก่อนนะจ๊ะ ฟันจะไปที่ชอบที่ชอบเลยนะจ๊ะ
Wat verdorie, weer.
Ik ben ik ben maak uh, Schatte ik ben maak uh,
Ja.
คลิปมาเกันนะที่รักจ๋า
Ja.
บอกสามีนะจ๊ะ สามีเล่นเกมอยู่นะคะ ทำเสร็จก็ต้องเช็ดต้องถูด้วยนะคะ เสือจะโปะไม่ได้นะคะเพราะว่า <laughs> เราอยู่คนเดียวนะจ๊ะถ้าสกปรกไม่มีใครช่วยเรานะจ๊ะพี่น้อง จ้ะแป๊บนึงนะคะ เสือจะโปะก็มาได้นะคะต้องสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทานกันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาทานกันเลยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวลดขากล้องลงนิดนึงนะจ๊ะขากล้องสูงไหมนะจ๊ะ <laughs> อ่า โอเคนะจ๊ะ <laughs> โอเคแค่นี้พอนะจ๊ะเธอก็ไปอยู่ไกลๆนะจ๊ะ อ่าอยู่มุมโน้นแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็ จะมาทานกันนะจ๊ะพี่น้อง ทานซุปนะคะ ซุปกำลังเดือดปักๆเลยนะคะ พอก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เธอ เดือดแล้วก็พอก่อนนะจ๊ะเพราะว่า เดี๋ยวหมดแล้วค่อยตักใหม่นะจ๊ะพี่น้อง นี่ก็ เราก็มีผลไม้นะจ๊ะ แล้วก็กล้วยนะคะแล้วก็แอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ล เบอร์ Pink Lady นะคะ Pink Lady นะคะแล้วก็ เบาสีเขียวนะคะแต่ทานไม่หมดหรอกจ้าพี่น้องจ๋า หยิบออกมา ก็ เอามาประดับเฉยนะจ๊ะประดับโต๊ะนะจ๊ะ ทีก็หมดบางทีก็ไม่หมดแล้วนะจ๊ะ นะคะเปิดสีเขียวนะคะ เปิดสีเขียวอันนี้แป๊บเปิดสีเขียวอันนี้ Pink Lady นะจ๊ะอุ้ยตายอ้วนนะคะ อ้วนนะคะแขนเป็นมัดๆนะคะ วงแขนก็ห้อมเป็นมัดมัด พี่น้องจะกัด แขนเล่นเบาๆแต่พี่น้องจ๋าเตรียมนะจ๊ะเตรียมปอกนะจ๊ะอุ้ย <laughs> เซ็กซี่ค่ะ <laughs> เซ็กซี่ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจ้ะตอนเออไม่ใช่ปีที่แล้วตอนอยู่ร้านเพื่อนนะคะเขามีการจัดนะคะเออเรียกแฟนซาแฟนซีแฟนซีแฟนซีนะคะของปีใหม่ <laughs> กายก็ กายก็เอาชุดนี้แหละมาใส่กับเขานะจ๊ะโอ้ยมันอ้วนนะคะดิฉัน อายอายนะคะ <laughs> อายพรึงนะคะอายพรึงนะคะ แต่คนอ้วนดิฉันกว่าดิฉันก็มีนะจ๊ะเดี๋ยวกันทานกัน อ่าได้ซุปร้อน เผ็ดนิดๆนะจ๊ะพี่น้อง นะคะมีกล้วย กล้วยกับส้มอีกตะกร้านึงนะคะ กล้วยนะคะให้ทานวันลูกนะจ๊ะพี่น้อง อือฮะ ก็มาใส่ไว้นะจ๊ะ อืมโล่งคออร่อยมากเลย ก็ข้าวโพด ถั่วฝักยาว ถั่วแดงนะจ๊ะ แดง แครอทค่ะ ทานแล้วก็ ทานพออยู่นะคะ ไม่ใช่อยู่เพื่อทานนะคะ อร่อยนะคะอุ่นๆ ร้อนๆนะคะ กล้วยนะคะ ทุกวันนะคะ วันละหนึ่งลูกนะคะ เอาสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ <laughs> เพิ่มสีเขียว พิงเลดี้สีชมพูนะจ๊ะ อร่อยนะคะ พิงเลดี้ก็อร่อยนะจ๊ะ คนสีเขียวก็อร่อยนะคะ อร่อยมากมายเลยล่ะค่ะ พี่น้อง นะคะ เห็นไหมคะ การปอกของเขานะคะ ปอกเข้าหาตัวนะจ๊ะ จะได้เห็นว่าคมคมมีดมันมาทางไหนนะจ๊ะ เราจะปอกออกหาตัวใช่ไหมบ้านที่นี่ก็ปอกเข้าหาตัวนะจ๊ะ จะได้รู้นะคะ ว่าคมมีดไปทางไหน แล้วก็จะบาดมือเราไหมอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เราก็นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันนะทุกท่านเลยนะจ๊ะพี่น้อง เราไม่ดูเขานะคะ ก็ไม่มีใครดูแลเรานะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย มันลำบากนะจ๊ะ ในการที่ ไปหาหมอก็แพงกว่านี้นะจ๊ะ แพงกว่าการดูแลสุขภาพนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไปหาหมอไหนหนึ่งจะต้องไปหาหมอเสียเวลาสองหมอบอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่ก็จะต้องเชื่อหมอกินยาตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าถ้าเราเป็นแล้วเรายอมตายเออตายไปเถอะหมดกันไปเปลี่ยนร่างใหม่ไปเลยนะจ๊ะ อาจจะไปเกิดดาวดวงอื่นก็ได้ไม่ต้องเป็นเป็นโลกนี้ก็ได้นะจ๊ะ เพราะโลกนี้มันกำลังจะสูญสลายแล้วนะจ๊ะ เพราะสัตว์โลกกำลังฆ่ากันเป็นผักเป็นปลาเลยนะจ๊ะ แย่งพื้นที่ทำกินเพราะโลกมันคนเยอะมากไปแล้วนะจ๊ะ สำหรับโลกนี้นะจ๊ะ กายก็พูดอย่างที่เห็นนะจ๊ะ นะคะอันนี้ก็คือกากีหรือลูกพลับนะจ๊ะ ที่นี่เขาเรียกลูกกากีนะจ๊ะ กินหมดนี่คืนนี้ก็คงจะอืดอีกแหละ ถ้ากินไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะ ไว้ทานพรุ่งนี้ต่อนะจ๊ะ กายก็ไม่ได้ทานหมดนี้แล้วค่ะ ทานหมดนี้ก็โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ ขนาดแค่นี้ยังจะอ้วนเป็นตุ่มน้ำเลยนะ <laughs> ไม่อ้วนมากแล้วค่ะ หกสิบกิโล <laughs> ปกติก็สี่สิบห้านะจ๊ะ โอ้ย ตอนอกหักก็เหลือสี่สิบห้าเหมือนเดิม นะคะ อกหักก็ดีนะ ลดความอ้วนไปในตัวถ้าอกหัก กาเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ค่อยหั่นทานนะจ๊ะ ก็กราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะจ๊ะ สุขกายนะจ๊ะ ขอบคุณ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ กายก็ต้องล้างมือก่อนนะคะ ก่อนจะปิด กราบขอบพระคุณนะคะพี่น้องค่ะ <laughs>